วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้เครื่องทำเส้นบะหมี่กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาชามผสมอันนี้นะคะ กับตัวหัวตีนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะทุกคนเราก็จะเอาใส่เข้าไปที่ตัวเครื่องค่ะ เราก็จะเอาหัว ตีแป้งใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ ที่เป็นหัวบีบนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะมีล็อกของเขานะคะ ตรงนี้ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ หมุนล็อกเข้าไปค่ะนำฝาปิดเข้าไปด้านบนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะว่าปุ่มการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ off on นะคะ กดแล้วก็จะขึ้น on แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสูตรนะคะให้นะคะ ก็คือสูตรที่1นะคะ ก็จะเป็น1 cup นะคะ2 cup แล้วก็3 cup นะคะ เพิ่มเติมค่ะ ก็จะมีตัวที่ นวดแป้งเองนะคะ แล้วก็นำเส้นออกมาเอง ก็คือถ้าทั้ง3สูตรเนี่ยยังไม่ถูกใจสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนผสมที่เราใช้ทำเส้นบะหมี่ในวันนี้นะคะ แป้งอเนกประสงค์1ถ้วยตวงค่ะ ปิดฝาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กด1ครับ แล้วเครื่องก็จะเริ่มทำงานนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆเติมน้ำเปล่า 60 ml ค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะเริ่มทำงานแล้วก็จับเวลาไปเรื่อยๆค่ะ พอตัวเครื่องนะคะทำการนับถอยหลังนะคะ ไปถึง 9 นาทีนะคะ ตัวเครื่องจะหยุดค่ะแล้วก็จะหมุนย้อนกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เพื่อรีดเส้นออกมานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเส้นนะคะที่เราได้จากเครื่องทำเส้นนะคะ เพียงทำตามขั้นตอนในคู่มือนะคะ เราก็จะได้เส้นตามที่เราต้องการแบบนี้เลยค่ะ